ร้านเช่าชุดไทยหน้าวัดอรุณนะคะ ร้านเช่าชุดไทยเยอะมาก โซนนี้200นะคะ โซนไหนที่มาเช่าจะเป็นคนจีนกับคนเกาหลีนะคะ ซอยทั้งซอยเลย นี่อ้อมาเช่าชุดร้านพี่คนนี้นะคะ150 บาทนะคะ นี่ ร้านป้าแหม่มเนาะ ร้านนี้นะคะ250แต่งหน้าทำผมด้วยนะ
น้องของโป้งเหรอ
3